หลังจากที่ฟอร์มตกมาหลายเกมครับทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็กลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้ง นั่นก็คือการเอาชนะทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้0-2 ที่สนามปุสกัสอารีนาประเทศฮังการี สนามที่ทางเรดบูลครับเลือกใช้เป็นรังเหย้าในการพบกับทางหงแดงลิเวอร์พูลเอาละครับและหลังจากที่ได้ขวัญกำลังใจในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วในสุดสัปดาห์นี้ครับทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็จะมีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและนี่ครับจะเป็นเกมเมอร์ซี่ไซด์ครั้งที่ 136 ที่ทั้งคู่นั้นเจอกันโดยการแข่งขันของคู่นี้ครับจะมีขึ้นในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีหรือเที่ยงคืนครึ่งของวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาในประเทศไทยครับปัจจุบันทางหงแดงลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับรั้งอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางคะแนนโดยแข่งไป 24 เกมชนะ 11 เสมอ 7 และแพ้ 6 มี 40 คะแนนส่วนเอเวอร์ตันผู้มาเยือนครับแข่งไป 23 เกมชนะ 11 เสมอ 4 และแพ้ 8 ทำให้มี 37 แต้มและรั้งอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางคะแนนนั่นเองแหละครับแล้วเช่นเคยครับว่าก่อนที่เกมการแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์รวมถึงดูภาพรวมก่อนเกมและคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยโดยที่ Head to Head หรือการพบกันของทั้งสองทีมครับจะนับตั้งแต่ปี 2019 มาจนถึงปี 2020 พอทางลิเวอร์พูลและก็เอเวอร์ตันเนี่ยพวกเขาได้เจอกันทั้งในรายการพรีเมียร์ลีกและก็ FA คัพโดยแบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย4เกมและเป็นเกม FA คัพอีก1เกมโดยในวันที่ 3 มีนาคมในปี 2019 ครับเอเวอร์ตันได้เปิดกูดิสันพาร์คเสมอกับทางลิเวอร์พูลไป0-0 ถัดมาในวันที่ 4 ธันวาคมปี 2019 เช่นกันแต่ครั้งนี้ครับเป็นทางลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์และก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้5-2 ถัดมาพวกเขาเจอกันในรายการ FA คัพในวันที่ 5 มกราคมปี 2020 ยังคงเป็นทางหงแดงที่ได้เล่นในบ้านและเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้1-0 ต่อด้วยในวันที่ 21 มิถุนายนปี 2020 เอเวอร์ตันได้เล่นในบ้านแต่เปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์พูลไป0-0 ปิดท้ายด้วยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์คเสมอกับทางลิเวอร์พูลเมื่อช่วงต้นซีซั่นไป2-2 จาก 5 เกมทั้งหมดที่ได้กล่าวไปครับหากสังเกตดูดีๆ 2 เกมที่บุกมาเยือนแอนฟิลด์ของทางเอเวอร์ตันเนี่ยพวกเขาไม่สามารถคว้าแต้มออกไปได้เลยแม้แต่แต้มเดียวแต่การเจอกันในกูดิสันพาร์คครับเอเวอร์ตันเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอกับลิเวอร์พูลตลอดทั้ง 3 เกมนั่นจึงทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าทางหงแดงนั้นดูจะมีภาษีที่เหนือกว่านิดๆแต่อย่างไรก็ตามครับหากเทียบจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่เพราะทางหงแดงครับไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งในบ้านของตัวเองมาแล้วติดต่อกันถึง 5 เกมและเป็นการปราชัยถึง 3 เกมเลยทีเดียวครับนั่นจึงทำให้เกมในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายของทั้ง2ทีมอย่างแน่นอนเอาละครับเราไปต่อกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันก่อนเลยหลังจากที่เอาชนะอาร์เบไลป์ซิกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเชื่อได้เลยว่าขวัญกำลังใจของทางลิเวอร์พูลนั้นน่าจะกลับมาดีในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทางหงแดงนั้นยังคงต้องพิสูจน์นั่นก็คือการที่พวกเขาจำเป็นต้องกลับมาเอาชนะคู่แข่งในบ้านของตัวเองให้ได้เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจจากเดิมให้เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะจากนับตามตรงคู่แข่งอย่างทางเอเวอร์ตันที่จะเจอกันครับพวกเขานั้นมีอันดับไล่ลิเวอร์พูลมาเพียงแค่อันดับเดียว แถมทางทอฟฟี่เมนเนี่ยยังแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูล1นัด ส่วนในด้านของผู้เล่นที่ยังคงได้รับอาการบาดเจ็บของทางหงแดงในเกมนี้ หลักๆเนี่ยก็มีชื่อเดิมๆอย่างเวอร์จิลฟานไดโจโกเมส เจอมาติป และก็รวมถึงในรายของนาบีเกตาและก็ดิโอโกโจตาสองนักเตะที่เพิ่งได้เห็นภาพกลับมาซ้อมกับทีมแล้ว แต่ก็ยังคงต้องรอโอกาสต่อไป เช่นเดียวกับทางด้านของเจมิลเนอร์ ฟาบินโญและก็เบนเดวิส ก็ไม่น่าจะทันลงสนามในเกมนี้ได้ครับ แล้วก็เป็นที่คาดกันว่าระบบที่ทางเยเกนคล็อปจะจัดลงสนามในวันนี้ครับ น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอลิสันเบรเกอร์ แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้ายครับ ทางขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์อาจจะยังเลือกใช้ชุดเดิมนั่นก็คือโอซานคาบักจับคู่กับทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีม ส่วนฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นแอนดี้โรเบร์ตสันครับ ขยับขึ้นมา3มิดฟิลด์ในแดนกลางมีทางด้านของเตียโกอาคันทาร่า จอร์จินิโอไวนาดุม แล้วก็ทางด้านของเคอร์ติสโจนสามหน้าเป้ายังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาโรบาโตฟรีมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่นั่นเองเลยครับ แล้วพอตัดภาพมายังทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน การปราชัยต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไป 3-1 มันอาจจะทำให้ขุนพลทอฟฟี่เมนครับเสียขวัญกำลังใจพอสมควร เพราะถ้าหากมองย้อนกลับไปผลงานก่อนหน้านี้ของพวกเขาเนี่ยก็ดูไม่ดีเอาซะเลยครับพอมีทั้งเปิดบ้านแพ้ต่อทางฟูลแลม0-2 เสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-3 ถึงแม้จะชนะลีดได้1-2 แต่ก่อนหน้านั้นครับก็เปิดบ้านแพ้ต่อทางนิวคาสเซิล0-2 เช่นกัน ซึ่งผลงานของทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่คงเส้นคงวาเหมือนกับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูล ส่วนในรายชื่อผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บ และไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้แน่นอนเนี่ยก็มีทางด้านของควอนฟิลิปกาบาแมง และก็เซนเตอร์ฮาล์ฟชาวโคลัมเบียอย่างเยรี่มีนาส่วนในรายของจอร์แดนพิกฟอร์ด ดอมินิกคาเวิร์ตเลวิน เจมส์โรดริเกส แล้วก็ฟาเบียนเดลส์เนี่ยยังคงต้องรอเช็คความฟิตว่าพวกเขานั้นจะสามารถกลับมาลงสนามในเกมที่พบกับทางหงแดงได้หรือเปล่า ส่วนทางด้านของอารันไม่น่าจะผ่านความฟิตลงสนามในเกมนี้ได้ครับ ซึ่งก็เป็นที่คาดกันว่าแผนที่ทางคาร์โล อันเชลอตติน่าจะจัดมาลงสนามนั่นก็คือ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูชาวอังกฤษที่อาจจะกลับมาได้อย่างจอร์แดนพิกฟอร์ด แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้ายครับ ทางขวาเป็นเมสันโฮเกต คู่เซนเตอร์ในเกมนี้น่าจะเลือกใช้เบนกอตเฟย์ยืนจับคู่กับทางด้านของไมเคิลคีน ส่วนทางแบ็กซ้ายครับยังคงเลือกใช้ทางด้านของลูก้าดีน คู่มิดฟิลด์ตัวรับในแดนกลาง 2 คน อับดุลไลดูกูเร่น่าจะจับคู่กับทอมเดวิส ส่วน3มิดฟิลด์ตัวรุกครับคาดกันว่ามีทางด้านของเจมส์ฮาเมสโรดริเกส กิฟฟี่ซิกุซัน แล้วก็ทางด้านของริชาริซอน ส่วนหน้าเป้าหนึ่งเดียวน่าจะเลือกใช้ดอมินิกคาเวิร์ตเลวินเอาเลยครับ และเราจะมาปิดท้ายคลิปด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันในเกมนี้ว่าจะจบลงยังไง ในตอนนี้ครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทั้งสองทีมนั้นดูจะเป๋ไปเป๋มาเหมือนกันทั้งคู่ อย่างไรก็ตามการได้กลับมาเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลในเกมนี้ และการเพิ่งได้รับขวัญกำลังใจในเกมที่เอาชนะไลป์ซิกมาได้ ก็น่าจะทำให้พวกเขาครับมีแรงฮึดเป็นพิเศษ แต่อย่างไรก็ตามทางทอฟฟี่สีน้ำเงินนั้นก็เป็นทีมที่ไม่สามารถประมาทได้เพราะเมื่อไหร่ที่พบกันเอเวอร์ตันนั้นจะสู้แบบไม่ถอยและใส่แบบไม่ยั้ง อย่างไรก็ตามลึกๆ เชื่อว่าชาวหงแดงนั้นน่าจะทำได้ดีกว่าในเกมนี้ และผลที่คาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้2-1 ครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ